สวัสดีทุกคน ก็พบกับผมในเวอร์บ่นเช่นเดิม วันนี้บ่นอะไรเดี๋ยว ผมรู้สึกดีนะที่มีคนเรียกร้องเลยตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกดีที่ ได้มีอะไรให้ทำ อีกหนึ่งสิ่งก็คือ รู้สึกว่า จะลด ความคิดตัวเองในการจัดสรร identity ลงด้วย เอาแล้วกัน ในเมื่อทุกคนก็ เข้ามาแล้ว แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาฟังอะไรกัน ก็อยากจะได้รับความคิดเห็นจาก พวกคุณด้วย ในการทำอะไรก็ตามแต่ เพราะพวกคุณคือผู้ที่ได้เสพสื่อไป เพราะฉะนั้น โอเค ก็ทำตามที่คุณนั้นต้องการแล้วกันนะ มีความเห็นหนึ่งเขาบอกว่า บ่น estp เนี่ยสิ เมื่อเรามองภาพไปที่ estp เนี่ย เปรียบเป็นคนใกล้ตัวหรืออะไรเนี่ย เราจะเห็นไอ้นี่ใช่ไหม เป็นคนที่รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเจนจัดแล้วก็ตรงไปตรงมามองโลกด้วยความเป็นจริงด้วยซ้ำในบางที อะไรจริงก็บอกจริง อะไรไม่จริงก็ไม่จริง ไม่มามโนคิดในสมองว่า แม่งคือ โลกมันต้องสวยงามตรงที่ มันไม่สวย เข้าใจใช่ปะและในบางครั้งเนี่ย ถ้ารู้สึกว่า คิดอย่างเดียวแม่งไม่เพียงพอ แต่ต้องลงมือทำ ก็คืออย่าได้ภาพแค่ทฤษฎี แต่ในเชิงปฏิบัติ ก็ต้องลงไปทำ ลงไปปฏิบัติ ค่อนข้างที่จะไม่พูดปากเปล่า แต่มือต้องทำด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบประเภทที่ยังไงอะ แนวคิดอะไรที่พูดออกมาจากปากอะ ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่อยากจะพูด แต่ต้องทำมัน ในส่วนของความที่เราต้องพูดว่าไงดีวะ ในบางครั้งถ้าทำอะไรไปแล้วมัน มันไม่ได้สิ่งที่ยังไงอะ สมเหตุสมผลหรือ make sense เนี่ย มันจะ ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรตรงนั้นไป อืม คือเวลา estp จะทำอะไรก็ตามแต่นะ เขาจะมองในเชิงว่า เอ้ย สิ่งนี้ทำไปแล้วได้อะไร ได้อะไรกลับมา ช้าหรือเร็ว หรือ ยังไง หรือทำไปเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย แม้สิ่งนั้นน่ะ มันอาจจะมีความเสี่ยงก็ตามแต่ แต่ถ้าเกิดได้ลงมือทำก็คือทำ อย่างน้อยก็ได้ทำ ถ้าไม่ทำก็เสียใจ มันน่าที่จะเสียใจถ้าเกิดไม่ได้ทำมันตรงนั้น เออ เข้าใจใช่ปะ คือไม่ย่ำอยู่กับที่ และชอบที่จะเป็นนักเสรีอ่ะ เป็นนักแบบคล้ายๆหัวก้าวหน้าหน่อยนะ เออ อาจจะแบบว่า เออ อะไรใหม่ๆ มาสิ อะไรใหม่ๆ ในโลกใบนี้เข้ามาเลย เข้ามา แล้วเขาก็จะทำมัน ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาเลย เข้ามาเลย เป็นคนที่ หัวเปิดกว้างและเปิดรับ คือถ้าใครไม่ชอบหัวอนุรักษ์นิยม หรือไม่ชอบหัวแบบ ย่ำอยู่กับที่คบ อี estp ดีกว่า อืม ประมาณนั้น เพราะว่าเขาชอบในสิ่งที่ เออ มันเป็นไปได้ แล้วถามว่าคนที่จะทำสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา อันหนึ่งแล้วเนี่ย ต้องพูดกันตรงๆว่า ก็ต้องมีความสามารถ แล้วก็มีไอเดีย มีสิ่งที่ทวินหาแล้วก็ไปมัน ซึ่ง estp ก็มี เออ ด้วยความที่ชอบทำอะไรต่างๆมากมาย มันก็ส่งเสริมสรรสร้างประเด็เอ่อ ประสบการณ์ อะไรอย่างนั้นนะ มันทำให้เป็นคนที่ เออ เจนจัดนะ ต่อสิ่งรอบตัว แล้วก็รู้มากกว่าคนอื่นเขา รู้มากกว่าคนอื่นในที่นี้คืออะไร ผมไม่ได้ว่าว่า เฮ้ย รู้เยอะหรืออะไร มันคำพูดแบบนั้น อย่า ไม่มีในหัวผม คำว่ารู้มากคือสิ่งที่ดีที่สุด ยิ่งรู้ยิ่งดีที่สุด ซึ่ง เอ่อ ใครจะไปพูดว่า เอ้ย นี่รู้มาก มันอาจจะเป็นคำกระแนะกระแหนสำหรับผม คำว่ารู้มากคือ ผมชมแล้วล่ะ ว่า เออ โอเคนะ พวกคุณคือ the great all time คือคนที่รู้มากคือคนที่ดี รู้มาก รู้เยอะ รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่รู้ คนที่มีสติปัญญาและรับรู้รอบรู้ ไม่ใช่สิ่งที่น่าด่า แต่เป็นสิ่งที่ เป็นความรู้แก่ตัวเอง ว่ารู้ในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งไอ้การที่รับรู้สิ่งต่างๆมากมายแล้วเนี่ย estp เนี่ยเขาเป็นคนที่ ก็เป็นนักช่างสังเกตนะ ไม่ว่าจะสิ่งอะไรต่างๆมากมายรอบตัวรอบอะไรเงี้ย สังเกตแล้วก็คิดคิดคิดว่า เอ้ย สิ่งนี้มันเป็นยังไงวะ ด้วยความที่เป็น thinker ด้วย เป็น thinker แล้วก็เปิดกว้างเข้าสู่สังคมได้ดีด้วย อะไรเงี้ย มันทำให้ เออว่ะ อะไรก็ออกมาแบบ เฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมวะ คือใช้ชีวิตด้วยความสนุกสนานแล้วก็สังเกตอะ สังเกตแล้วก็คิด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 ไปจนมันรู้สึกว่า สมองมัน มันสร้างมาเพื่อผ่อนคลายแล้วก็สร้างมาเพื่อเป็น thinker ที่ สนุกสนานกับชีวิต อืม เป็นคนที่สนุกสนานกับชีวิตอะไรประมาณนั้น มันเป็น เขาเรียกว่า ใช้ความคิดในการไต่ตอง ไต่ตองแล้วได้อะไรออกมา ได้ออกมาแล้ว <laughs> จะทำให้มันบันเทิงจิตหรืออาจจะซีเรียส อะไรที่เป็นปัญหา ทุกคนที่เป็นคนที่มีความคิดอะ อะไรที่เป็นปัญหาก็สามารถแก้ได้ด้วยความคิด เออ เออ แต่มันก็มีความย้อนแย้งอยู่อย่างหนึ่งคือ แม้จะมีระดับอันนี้ดีมาก ชอบสังเกตชอบอะไรแต่เวลาทำอะไรก็ไม่ชอบวางแผนอะ ไม่ค่อยชอบวางแผนสักเท่าไหร่ ในบางทีนะ ทำอะไรก็แบบ อย่างเช่นแบบคนรู้จักผมเนี่ย แม่งโคตรเก่งเลย แบบ รอบรู้ไปหมดทุกอย่าง แต่ถามว่าเฮ้ยแบบแผนและ plan เนี่ยคืออะไร ไม่มีแผน เราบอกไม่มีแผนแล้วก็จบอ่ะไม่มีแผน เราก็ทำให้เราคิดต้องไปเจอคนที่เหมือนกูอีกแล้ววะอะไรเงี้ย มัน <laughs> ทำให้รู้สึกแบบ ก็อย่างที่ผมเล่าไป ถ้าสรุปโดยรวมก็คือ เป็นคนที่ชอบทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาชอบสังเกตเป็นนักคิดทำ ไม่ใช่พูดเฉยๆทำมีความยืดหยุ่นในตัวเองสูง เออคือง่ายๆก็สมบูรณ์แบบอยู่นะ สมบูรณ์แบบอยู่ในระดับหนึ่งแต่สำหรับคนที่ชอบแพลนชอบแบบแผน อาจจะไม่ชอบ อี estp เท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยชอบวางแผนเท่าไหร่ นอกจากสิ่งที่เขาจะอยากจะทำนะเขาจะวาง step หนึ่ง step สอง step สาม two three four five six ก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดเรื่องมันไม่น่าสนใจมันไม่บาบาบาเลยมัน น่าเบื่อน่ารำคาญ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปวางแผนไม่ต้องอะไรมันก็เนี่ยแหละคือ estp ถ้าทุกคนฟังและชอบเนี่ยก็ชอบไป